สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มี่อยู่ที่อาเซอร์ไบจาน restaurant นะคะ มี่อยากจะให้มาดูชุด เขาเรียกว่าอะไรชุดประจำชาติของอาเซอร์ไบจานนะทุกคน โอเคถ้าใครมาที่อุซเบกิสถานนะคะ แนะนำคำที่นี่นะ ที่ restaurant แห่งนี้นะอาหารทุกอย่างอร่อยมากนะคะทุกคน
วันนี้มี่มาลองทานอาหารอาเซอร์ไบจานค่ะ เป็นอาหารประจำชาติของประเทศอาเซอร์ไบจานนะคะ นั่นก็คือชาพลอฟค่ะ อาหารของอาเซอร์ไบจานนะคะ จะมีชื่อเสียงอย่างมากประเภทเนื้อสัตว์พลอฟเป็นอาหารประจำชาติของอาเซอร์ไบจาน ที่จะนิยมทานในงานเทศกาลต่างๆ ทำมาจากข้าว แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเนื้อสัตว์ที่ตุ๋นมาเปื่อยๆค่ะ ข้างในจะมีผลไม้อบแห้งต่างๆ เช่น เกาลัด แอปริคอต ลูกเกด แล้วก็ลูกพลัม วันนี้มี่สั่งไวน์ของทางร้านมาลองดื่มด้วยค่ะ จะเป็นไวน์ homemade นะคะ ที่ทางร้านทำเอง เป็นไวน์องุ่น รสชาติของไวน์คือดื่มง่ายค่ะ กลมกล่อม
Because it's fermented, that's
Yeah, maybe.
อาหารของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เขาจะเสิร์ฟมาให้ในจานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ข้างในจะมีเป็นข้าว เนื้อวัวตุ๋น เกาลัด แล้วก็ผลไม้อบแห้งต่างๆ ส่วนข้างนอกเขาจะห่อมาด้วยขนมปังบางๆ ค่ะ คล้ายๆแป้งตอร์ติญ่าเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง
I love trying authentic stuff.
Yeah, it looks really good.
You sure it's not for two people?
That's probably for six people.
Yeah, six people most probably.
พลอฟของอาเซอร์ไบจานและของอุซเบกิสถานจะแตกต่างกันตรงที่ของอุซเบกิสถานเขาจะเน้นไปเรื่องเครื่องเทศค่ะ เวลาเราทานเราจะได้กลิ่นยี่หร่าค่อนข้างชัดเจน และอุซเบกิสถานจะเอาไปผัดในน้ำมันค่ะ ส่วนของอาเซอร์ไบจานเขาจะเป็นเรื่องของเกาลัดผลไม้อบแห้งต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีพวกเนื้อวัวเนื้อแกะตุ๋นนะคะ อันนี้เขาทำออกมาได้ดีมากค่ะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นสาบเลย และเขาจะนำไปอบค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมดีเลยค่ะ จะมีกลิ่นหอมของเนย ส่วนตัวแป้งที่เขาห่อมานะคะ คือรสชาติกรอบเลยค่ะ แล้วก็หอมเนยสุดๆ เป็นครั้งแรกของมี่เลยค่ะ ที่ได้มาลองทานอาหารอาเซอร์ไบจานค่ะ จะเป็นข้าวกับเกาลัดอร่อยไปอีกแบบนึง ข้าวจานนี้นะคะ จริงๆเราสั่งไปสำหรับ2คนค่ะ แต่เวลาที่เขาเสิร์ฟออกมาคือได้เยอะมากๆค่ะ จริงๆทานได้ถึง6คนเลย เห็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้แอบคล้ายข้าวหมกไก่ที่บ้านเราเลยค่ะ จริงๆ แค่ข้าวพลอฟนะคะ เราสี่คนอิ่มมากๆเลยค่ะ คือมันได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย วันนี้ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีเป็นสลัดค่ะมาทานคู่กับข้าวพลอฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไวน์โฮมเมดค่ะ แล้วก็มีไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างของที่นี่คืออร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคน เหมือนเขาไม่ได้หมักเครื่องปรุงเครื่องเทศอะไรเยอะเลย แต่เขาทำออกมาได้อร่อยมากๆ ระหว่างที่เรารับประทานอาหารค่ะ ก็จะมีคุณลุงจากอาเซอร์ไบจานมาเล่นเพลงให้เราฟังค่ะ พร้อมเครื่องดนตรีประจำชาติของอาเซอร์ไบจาน ตอนนี้บรรยากาศภายในร้านค่อนข้างโรแมนติกเลยค่ะ สุดท้ายนี้มี่ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้มี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ